อ่าสุขสบายดีพี่น้องป้องปายนะ มื้อนี้เฮาก็มากินหมากเล็บแมวเนาะ อยู่ป่าอยู่ดงนี่ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่งามๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินบ่เคยเห็นนำเมืองนำกัน หมากเล็บแมวหน่วยงามๆตรงๆ สุกๆเนาะ สุกก็เป็นสีดำๆเข้มๆแบบนี้เนาะ สีม่วงๆเข้มๆ ดำๆออกม่วงออกดำ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาชมนำกันเนาะ มาหลายคนเด้อพี่น้อง เหมือนไอ้จวยเนี่ยก็มาหลายคนพุ่นน่ะ หลายคนมานั่งอยู่ป่าอยู่ดง กินหมากเล็บแมวเมื่อยแล้วก็พากันนั่งซมแซวหันหลังหันหน้าหันตาซุมนี้
ยอมเอา
ซุมขี้อายเนาะ นี่หมาก็มานำพระแม่พ่อนี่พี่น้องนี่ กกบักใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นเด้อพุ่นเด้อพุ่นเด้อ ไอ้จัวนั่นก็ไปหาเก็บกินอยู่ หมากเล็บแมวบักใหญ่ แซ่บๆเด้อพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆดีเนาะนี่ หมากเล็บแมวหมากเล็บแมวอยู่ป่าเนาะ มีส่วนหลายมีแต่อยู่ภาคใต้เด้อ ภาคเหนือบ่ค่อยมีเนาะ ภาคกลางบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่ ภาคเหนือภาคกลาง แต่ว่าภาคใต้นี่หลายเนาะ แต่ภาคเหนือภาคกลางบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่ แต่ว่าภาคภาคใต้นี่หลาย หลายหลายแท้ๆอยู่ภาคใต้ อยู่ป่าอยู่ดงมันมีหมากเล็บแมว ฤดูหมากเล็บแมวเนาะ เดือนสิบเอ็ดสิบสองหมากเล็บแมวกำลังสุก หลายๆพี่น้องหลายๆแซ่บๆ กินหมากเล็บแมวนำกันเด้อ เอาเนี่ยเบ็ดมากองเนาะ บักหลายๆเบ็ดมากินลิ้น เฮาเอามาแต่กกมันเนาะ มากินลิ้นหมากเล็บแมว มันบักใหญ่แซ่บๆส้มๆหวานๆรสชาติส้มๆหวานๆ บางหน่วยก็หวานบางหน่วยก็ส้ม แต่ส่วนหลายแล้วมันหวานส้มๆ.